เด็กอ้วนครับนี่ครับนี่ครับเราทำยังไงนี่ครับดูดีครับเชื้อโรคเมื่อกี้แมลงวันครับตอมตรงนี้นะครับ นี่อะไรครับเนี่ยตายเลยครับตอนนี้แมลงวันก็จะ มาไม่ได้ครับมันจะเหม็นนะครับเราต้องล้างนะครับล้างด้วย นี่คืออะไรครับ แสบๆยาอะไรครับ
ยา ไม่รู้
ทิง เจอนี่ล้างครับล้างออกเลยนะครับเนี่ยการทำความสะอาดแผลคือนี่ครับแล้วก็เปลี่ยนข้างเนี่ยความสกปรกของมันครับเพราะเมื่อกี้แมลงวันมาตอมนะครับเราต้องทำการ ล้างออก นะครับดูดิครับมันจะตา ตรงนี้ด้วยนะครับ พลิกออกนี่ตรงนี้ครับเราต้องทำอย่างนี้นะครับ ทางออกให้หมดเลยครับ ไม่แสบเลยนะครับตรงนี้ เด็กเขาทนมากดูหน้าตาครับ ความอดทนของเด็กครับนี่ครับ เขาจะมีความอดทนของเขานะครับดูดิขนาดนี้ยังโอ้โหเมื่อกี้มันตอมนี่มันตอมปั๊บ ไอ้พวกนี้จะมาแล้วครับหนอนก็จะเข้าครับทีนี้ ปล่อยมือดิ นี่ครับเด็กอ้วนนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆครับ เราก็เช็ดออกนะครับ ดูหน้าด้วยครับดูหน้าครับความนี่ครับเด็กคนนี้ทนมากอย่าจับมือ นี่ครับดูเด็กดูหน้าเขาทนมากเด็กคนนี้ครับ ล้างนี่ล้างครั้งที่สองครับต่อไปครั้งที่สองต่อครับจะล้างต่อนะ นี่ครับปื๊ดดูนะครับโอ้โหมันจะตายเลยครับเชื้อโรคตายเลยครับตอนนี้ โดนนี่ลงไปครับดูหน้าเลยนะครับโอ้โห ไร้ความเจ็บปวดครับนี่ตรงนี้นานาทาให้ตอนนั้นใช่ไหมครับ หายแล้วครับ ตายแล้วพ่อแม่นี่ ลูกไม่มีพ่อมีแม่บ่นี่ฮะ ฮะ ไม่มีความเจ็บปวดครับนี่ครับดูครับ หายแล้วตอนนี้ นี่ครับเสร็จปั๊บเราก็จะทำการเอาออกเลยครับตรงนี้เราต้องเพื่อจะให้ยาแดงมันเข้านะครับ เราต้องเอาออก คือขูดอันนี้ออกครับ เพื่อที่จะเอายาลงไปนะครับเนี่ยเราออกเลย นี่ครับเราก็จะทำการเช็ดออกนะครับ เบาๆครับทำเบาๆเดี๋ยวน้องเจ็บนะครับ ทำเบาๆนะครับ น้องไม่เจ็บแล้วครับเห็นไหมเจ็บไหมลูกไม่เจ็บเลยครับเป็นไงเพราะว่ามันต้องขูดพวกนี้ออกลูก เพราะว่ามันเน่า เราก็จะทำการล้างต่อนะครับ ฉีดออกครับนี่ครับเบาๆครับทำเบาๆเดี๋ยวน้องจะเจ็บนะครับดูหน้าตาน้องไม่เจ็บเลยดูครับไม่เจ็บครับ ดูนะครับไม่เจ็บไม่ปวดครับความ อ๋อความเจ็บปวดน้องจะไม่มีโอ้สะดุ้งเฉยๆตกใจหมดนะนึกว่าเฮ้ยอะไรวะ
อ๋อเขาสะดุ้ง
เสร็จแล้วครับตอนนี้เราก็จะทายาแดงนะครับเราขูดออกเลยพวกนี้
วง
เสร็จแล้ว
เมาดวงเล่าบางยี่ขันเมาทุกวันไม่มีเบื่อ
ตอนนี้มีแต่คนลง story อยู่ได้ก็ไม่อยู่อะไรประมาณนี้ครับแต่ทุกวันนี้ ต่อไปเราก็จะลงด้วยยาแดงนะครับทีนี้สุดท้ายเพื่อแผลแห้งครับนี่ครับ แผลเน่าครับ
โอ้ตัดทิ้งไปเลย
เราก็ใส่นี่รอบๆไปก่อนนะครับแล้วก็ใส่เต็มในแผลเลยนี่ครับ นี่ครับตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ
ตัดขาทิ้งเลย
ตรงนี้ไปเลยครับรอยยิ้มครับตรงนี้ แผลไป ตัวนี้ไม่แสบใช่ไหมลูก ไม่แสบเนาะ จำไว้บาดแผลนี้นะครับ มันนี่บาดแผลเราจะมีตรงนี้นะครับรอยยิ้มซึ่งไร้ความเจ็บปวดนะครับตรงนี้ นี่ครับ บาดแผลนี้อีกนานนะครับ จบแล้วนะครับสวัสดี